อ่าตัวพี่น้องเอ้ยอันนี้เห็ดขอนขาวเด้อกำลังออกเพราะว่าเห็ดอยู่ขอนก็คือเห็ดขอนขาวนะคะทุกคน นี่ ออกเต็มเลย พี่น้อง ปลาตัว เนี่ย ดอกกำลังพ้น งาม อันอันนี้กำลังออกนะ อันนี้มัน ดอกมันบานแล้วตัวเนี้ย แต่กินได้คือเห็ดขาวพี่น้อง นี่เต็มเลย นะคะพี่น้อง นี่ อันนี้ก็มี กำลังงามเลยพี่น้องเอ๋ย เต็ม ป๊าบ โอ้ดอกที่สวยทั้งนั้น พี่น้องเอ้ยเต็มเลยอืม อันนี้คือเห็ดขาว อันนี้สิมัน ออกตามขอนพี่น้อง เต็มเลยค่ะ จัดการเก็บเลยนะคะพี่น้อง พามาชม เห็ด เนี่ย นี่จะออกไปสิแหละ ดอกกำลังงามๆเต็มเลยพี่น้องเอ๋ย ขาว เห็ดโคนขาวเขา เต็ม โคน เป็นหมู่เป็นหมู่อยู่ โอ้ เยอะไปหมดเลยพี่น้องเอ๋ย เห็ดขาว เนี่ยหมู่นี่ก็ หลาย เต็มพืชลืดเต็มตอ เดี๋ยวยายสิพาหาอีกเด้อทุกคน อันนี้พบแล้วต่อหนึ่งนะคะทุกคน ต่อหนึ่งเห็ดขอนเนี่ย เป็นตาสะอ่อนบ่ สะอ่อนเนาะ <laughs> โคตร เออจัดการ ออกตามป่า ขอนตัวนี้ไม่ออก ปกติมันจะอยู่ตามขอน พี่น้องออกหลายเนาะ ตามคอน เป็นหมู่เป็นหมู่เนี่ยออกก็ออกเยอะ เบิ่ง โอ้ อันนี้ก็ออกเต็มขอนคือกัน อันนี้เขาสิเรียกเห็ดกับแกล้นะคะทุกคน เห็ดกับแกล้ โอ้ เต็มขอนอันนี้ก็แกงได้เด้อพี่น้อง เนี่ย บานเลย กินสะพัง เนี่ยเห็ดกับแกล้ แกงมันจะแซ่บนะคะพี่น้อง โอ้ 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 เต็มเลยค่ะพี่น้องเต็มเลย ดอกจุพุจุพุอยู่ น้องเอ๋ย เรามาเก็บกันเลยนะคะทุกคนนี่ ดอกอ่อนๆ เรียกเห็ดกับแกล้เห็ดตีนแก้ค่ะวะ โอ้ไอไปเก่งแซ่บให้พี่น้องเอ้ย อืม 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 อันนี้แหละเป็นด้านปลาย อันนี้มันจะแก่ในแล้วนะคุณ มันจะแก่ในแล้ว เห็ดกับแกล้ ฝนตกก็เห็ดออก ตามกิ่งไม้นี่ก็ออก นี่แหละ เห็ดโคลน เห็ดกับแก้แล้วก็เห็ดขอนขาวนี่แล้วก็หาเก็บพระกรูดนะคะทุกคน ไปหนึ่งใส่เห็ด นี่พระกรูดเนี่ยอันนี้เขาเรียกกรูดทะเลนะคะพี่น้องกรูดแดง เออ นี่ นะคะทุกคนยอดอ่อนๆงามๆเนาะ ที่อันนี้แก่แล้ว แก่แล้วแต่ตัวนี้เอาได้ พี่น้องเอ้ย อืม พอดีจิ้มน้ำพริก ยอดอ่อน ยอดอ่อนๆ ดีกำลัง ลวก เอาไปนึ่ง สองสอง เต็มไปหมดเลยพี่น้อง ด้านข้างใน ผักกรูด เก็บได้แล้วก็เก็บผักกูด โอ้ยอดยางามขนาด พี่น้องเอ้ย มันสิออกตามใจ นี่แหละ เต็ม